สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หางานสมัครงาน กลับมาพบกับเจนอีกแล้วเป็นประจำแบบนี้ทุกๆวันนะคะ วันนี้เจนก็มีตำแหน่งงานแม่บ้าน รับหลายอัตรา มีสวัสดิการอาหารกลางวันฟรี มีท่องเที่ยวประจำปีมาฝากกัน ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วย ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานดีๆที่เจนได้นำมาอัปเดตให้ค่ะ และมีคนถามคำถามหนึ่งมาว่า ทำไมช่วงนี้ทาง รัฐบาลนะคะ สั่งปิดกิจการต่างๆ หรือว่าหยุดพักต่างๆ ไม่ให้ออกจากบ้าน แล้วทำไมยังมีการประกาศรับสมัครงานนะคะ ก็คือบางบริษัทนะคะ เขาประกาศรับไว้แล้วก็เผื่อสถานการณ์มันดีขึ้น เขาก็จะ ได้ติดต่อกลับมานั่นเองค่ะ หรือบางบริษัทนะคะ เขาก็ต้องการพนักงานเพิ่มจริงๆ เพราะว่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบบางที่ก็ยังเปิดได้นะคะ แต่บางที่ก็อย่างเช่นพวกร้านเสริมสวย ผับบาร์อันนี้เขาคือจะปิดตัวลงนะคะ แต่ก็มีบางที่ที่ยังเปิดอยู่ อย่างเช่นบริษัทที่เจนทำนะคะ ตอนนี้ก็ยังเปิดทำงานอยู่เช่นเดิมนะคะ ก็ อันนี้ก็ต้องเข้าใจในหลายเหตุการณ์ด้วยนะคะ ไม่ใช่ปิดทั้งประเทศนะคะ มันมีหน่วยงานทั้งปิด แล้วก็หน่วยงานที่เปิดอยู่นั่นเองค่ะ อันนี้คือเหตุผลที่ยังมีการเปิดรับสมัครงานอยู่ แต่ว่าก็มีการเปิดรับสมัครที่น้อยลงนะคะ อันนี้ก็ต้องเข้าใจในจุดๆนี้ด้วยนะคะ แต่เจนก็จะพยายามหางานมาอัปเดตให้เรื่อยๆค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูรายละเอียดของงานที่เจนได้นำมาอัปเดตให้วันนี้ โดยทางบริษัทวัดโนชาการก่อสร้างจำกัดนะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรีค่ะ ประกาศรับสมัครแม่บ้าน จำนวนหลายอัตราเลย แล้วก็ส่วนรายได้นั้นก็ตามตกลงกับทางบริษัทเอง รายละเอียดงานหลักๆของแม่บ้านที่นี่นะคะ ก็มีหน้าที่ทำความสะอาดออฟฟิศทำความสะอาดร้านอาหารที่ได้แล้วก็มีงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ส่วนสวัสดิการของที่นี่นะคะ ก็จะมีประกันสังคมให้ มีประกันสุขภาพ มีชุดยูนิฟอร์มของบริษัทให้ มีสวัสดิการอาหารกลางวันฟรีค่ะ มีโบนัสตามผลประกอบการ วันหยุดนักขัตฤกษ์ต่างๆ มีท่องเที่ยวประจำปีให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีงานเลี้ยงสังสรรค์ประจำปีให้อีกด้วย ส่วนคุณสมบัติของผู้สมัครในครั้งนี้นะคะ ก็ขอคนที่รักในอาชีพแม่บ้าน รักความสะอาด มีใจรักการบริการ มีความรับผิดชอบ รู้หน้าที่ตัวเอง แล้วก็สามารถยืดหยุ่นเวลาในการทำงานได้นะคะ เพราะบางวันอาจจะต้องทำงาน ทำ OT นะคะ เลื่อนเวลาไปหน่อยก็จะมี OT ให้ต่างหากค่ะ ส่วนอายุนะคะ อายุตั้งแต่ 28 ปีขึ้นไปนั่นเองค่ะ ใครที่มีคุณสมบัติตามนี้ก็ลองไปสมัครที่นี่กันดู โดยวิธีการสมัครนั้น วิธีแรกคือสมัครด้วยตัวเองที่บริษัทได้เลย หรือจะสมัครผ่านทางอีเมลของทางบริษัทก็ได้ หรือจะโทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้นะคะ เดี๋ยวเจนทิ้งเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปให้สำหรับใครที่จะติดต่อไปนะคะ เดี๋ยวเจนทิ้งเบอร์ที่ใต้คลิปให้ก็สามารถติดต่อไปได้ หรือใครสะดวกเดินทางไปสมัครด้วยตัวเอง บริษัทนะคะจะอยู่ใกล้แยกพงเพชร ติดกับปั๊มแก๊สปตท.ค่ะ ตำบลบางเขน อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรีนั่นเอง ก็ลองไปสอบถามหรือไปสมัครกันดูนะคะ และสำหรับใครที่ต้องการให้เจนหางานประเภทไหน สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่มีการรับสมัครเยอะ แต่เจนก็จะ list รายชื่อไว้ว่า ใครต้องการงานประเภทไหนเยอะๆนะคะ เจนก็พอเขาเปิดรับปุ๊บ เจนก็จะได้รีบนำมาอัปเดตให้ทันทีเลยนะคะ และช่วงนี้ระวังกันด้วยนะคะโควิด -19 ก็ยังระบาดกันอยู่เรื่อยๆ ระวังเนื้อระวังตัวกันด้วยนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ปลอดภัยไว้ก่อนจะดีที่สุดนะคะสำหรับวันนี้เจนเองต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ